ใส่ ulti ไปเลยครับแหม่แล้วโดน1ทีครับแหม่เป็นโดนกลืนกินครับแต่ก็ยังไม่มีอะไรมากครับแล้วพยายามจะตีไปก่อนครับและยังไงครับใส่เปิด skill ช่วยแวนไหมครับและพยายามจะเล่นครับแล้วยังไงครับเป็นยอนที่ตายไปหรือเปล่าครับเป็นแก๊กที่ลงไปนอนยิ้ม1ตัวแล้วเป็นฝั่งผมที่เก็บไปถึง2ตัวครับจบเท่านี้แน่นอนไม่น่ารอดดูทรงละและยังไงครับแม่ลงไปใส่ ulti แล้วพยายามเล่นโอ้โหแล้วเป็นฝั่งผมครับที่พยายามจะดูดไม่ใช่ครับเป็นฝั่งเขาที่พยายามจะดูดแล้วเป็นฝั่งผมที่เก็บไปถึง3ตัวลงไปนอนยิ้มกับฮามามุด้านล่างครับเราโดนกดยับยับเลยนะแต่สกอร์เราก็นำนะ และยังไงครับใส่ไป1ทีครับแหมพยายามจะเล่นต่อครับและเรียบร้อยครับเป็นยอนเทพเจ้ายอนที่ตายไปครับแหมแต่ ก็อยู่ในเกมกันไปที่เรียบร้อยครับแหมเกมนี้ครับก็กดมาเป็น Aya อีกเช่นเคยครับแหมผมเลือกตัวสุดท้ายนะ ตอนแรกที่เลือกมาเนี่ยครับเพราะว่า ไม่มีใครแบนหลุดแบนมาทีเนี้ย ผมก็ส่งสัญญาณไปนะว่าผมจะเลือก Aya แต่ไม่คิดครับว่าตัวป่าจะหยิบมาเป็นเอเลนครับซึ่งผมคิดว่าการจะโหดของเอเลนเนี่ยต้องค่อนข้างมีของนะนะลองดูครับผมก็จะมาขี่เอเลนครับ ก็ฝั่งผมครับมีแวนครับที่อยู่ด้านบนครับมีผมที่เป็น Aya ครับและยังไงครับโอ้โหแก๊กพยายามจะดึงครับแต่ตะขอมันดันไม่ถึงครับสุดมือพอดีครับและมีผมที่เป็น Aya ครับมีเอเลนที่เป็นตัวฟาร์มครับตัวกลางก็จะเป็นตูเลนครับ และด้านล่างก็เป็นลิปโป้ครับ ช่วงนี้ที่หยิบ Aya มาเล่นบ่อยๆครับเพราะว่ามันเล่นง่ายเนาะมันช่วย teamfight ได้ค่อนข้างดีนะ แบบว่าถึงมันจะไม่ช่วยหมู่นะเปิดเกมไม่ได้ก็จริงครับแต่ถ้าเป็นตัวล้วงอะไรเงี้ยค่อนข้างจะโอเคนะโอ้โหแล้วตรงกลางครับ ในป่าด้านล่างครับโอ้โหแล้วยังไงครับลิปโป้ครับ ยังไงครับแม่เป็น2ตัวครับมาเกงก้ากับทางพี่หมีเราครับที่ ยืนดักอยู่ตรงกลางครับแล้วฝั่งเขาครับก็มีแก๊กมีเทพเจ้ายอนครับมีมาเกงก้าครับ มี พี่หมีเราครับและอีกตัวหนึ่งครับยังไม่เห็นเลยครับตัวป่าเขาคือตัวอะไรนะผมก็ลืมไปละและยังไงครับแม่พี่หมีพยายามจะตีลิปโป้ครับ แม่แต่ก็ยังไม่มีอะไรมากครับแล้วลูกศรดาวตกพุ่งไปจากทางด้านบนครับ ก็นาทีที่1นะครับสกอร์ก็อยู่ที่0-1โดยเป็น first blood จากทางเขาไปครับว่าแล้ว buff หน้า buff หายจริงๆด้วยครับและยังไงครับแหมพี่ยอนก็มาเช็คกลางครับแต่ทางจังหวะนี้ครับแมกเกนก้าก็อยู่ครับและโยน skill 1ไป1ทีแต่ยังไม่โดนไงครับแม่ ช่วงต้นเกมก็ค่อนข้าง save ตัวกันโอเคนะไม่ค่อยมีตีกันนะและยังไงครับแม่ยังครับแค่เช็คครับเช็คไปก่อนครับแม่ check sound check sound ครับ จังหวะนี้ก็รอครับแต่ ป่าฝั่งเขาก็คือคิกแนกครับจังหวะนี้ก็รอไปก่อนนะครับจริงๆแล้ว ไปช่วย carry ก่อนโอจริงๆอ่ะ ถ้าเป็นตัวพวกนาคอสหรือว่าเป็นคิวเลนเงี้ยก็โอเคนะผมก็แบบว่าจะขี่ตลอดนะเพราะว่าตัวทางนาคอสทางอะไรพวกนี้มันค่อนข้างจะโยกได้ง่ายครับแต่พอหยิบมาเป็นคิวเลนมันกลับกลายเป็นวิ่งช้าไปเลยครับผมก็ไม่คาดคิดนะว่าเขาจะหยิบคิวเลนมา ตอนแรกจะหยิบแก๊กแล้วคิดในใจยังไงดีว่าอุตส่าห์ แบบไม่แบนแก๊กอะนะ ได้เลือกตัวสุดท้ายแต่แก๊กนั้นโดนหยิบไปซะงั้นครับ เดินเกมนายไปเลยครับก็คือให้เล่นเขาผมก็จะขี่เขาอยู่เงี้ยนะเราค่อยขึ้นไปช่วย carry นะ เพราะตูเลนก็แกก็อยู่นะเผื่อว่ามี teamfight อะไรเงี้ยค่อนข้างจะโอเคครับส่วนตัว offlane นะครับฝั่งผมเป็นลิปโป้นะที่กดมาเจอหมีอ่ะแต่ผมก็จะขึ้นไปช่วย carry นะ เป็นลิปโป้ครับที่กดมาเจอหมีครับ ตอน draft มาเนี่ยคือลิปโป้เลือกก่อนนะถ้าเป็นผมเป็นลิปถ้าผมเป็นอีกฝั่งนะผมจะไม่หยิบหมีนะผมว่า พี่หมีนะผมว่าสู้ยังไงก็สู้ลิปโป้ไม่ได้นะถ้าเป็นสาย off นะมาเจอกันนะครับเพราะว่าช่วงแรกอาจจะไม่ใช่ครับแต่ช่วงกลางเกมและ late game นะผมว่าลิปโป้ค่อนข้างโหดพอตัวเลยนะถึงจะไม่โหดมากแต่ก็กลางๆแล้วยังไงครับพยายามจะเช็คยอนครับแม่เนี่ยครับการหยิบมาถ้าเป็นโซโล่ครับ 1-1 ครับรับรองครับยอนสู้ไม่ได้แน่นอนเพราะว่าผมขี่หัวแกอยู่นะละยังไงครับจังหวะนี้ครับใส่ ulti ไปเลยครับแม่แล้วโดน1ทีครับแม่เป็นตูเลนที่เก็บแก๊กไว้ได้ครับแต่ฝั่งเขาครับพี่ด้วงก็เข้ามาโยนเช็คไป1ทีครับจังหวะนี้ยังไงครับแล้วเปิดล้างไปเลยครับแต่เปิดช้าไปครับแม่แล้วเป็นเฟนิกซ์เลยไม่ใช่เฟนิกซ์ครับโอ้โหแล้วเป็นมาเกงก้าครับที่ตี พี่แวนของเราตายไปครับโอ้โหจังหวะนี้ครับช่วยเหลืออะไรเพื่อนไม่ได้ครับสกอร์ก็ยังไม่ขึ้นครับโอ้โหแล้วยังไงครับเอเลนจังหวะนี้ต้องกระโดดเข้าไปซับต่ออีกทีนึงเฮ้ยมันกระตุกเพื่อนแล้วขี่ไปก่อนครับแม่ดีนะครับใส่ก่อให้เพื่อนไปนิดนึงครับแต่ตรงกลางครับเป็นลิโป้ที่ขึ้นมาเคลียร์ครับแล้วเป็นสอนจากเทพเจ้ายอนครับ แม่สกอร์ในนาทีที่4ก็อยู่ที่2-3ครับก็ยังไม่มีอะไรมากครับก็เนี่ยแหละครับอย่างที่บอกครับข้อดีของ Aya ก็คือมันค่อนข้าง ซับให้เพื่อนสำหรับตัวที่เป็นแบบตัว damage จ๋าค่อนข้างง่ายไงแต่การเปิด fight อย่างเงี้ยมันไม่เหมือนอย่างแกร็กเหมือนกิลเดอร์ครับเล่นค่อนข้างยากหน่อย ก็คือ มันได้แค่ตัวเดียวอ่ะ แต่มันก็ยังโอเคนะผมว่ามันก็โอเคนะแล้วดึงวืดไป1ทีครับตะขอกระชากหัวใจแล้วยังไงครับโซโล่ย้อนไปเลยครับแล้วดูดมาจังหวะนี้ครับแม่โดนกลืนกินครับแต่ก็ยังไม่มีอะไรมากครับแล้วพยายามจะตีไปก่อนครับและยังไงครับใส่เปิด skill ช่วยแวนไหมครับและพยายามจะเล่นครับแล้วยังไงครับเป็นยอนที่ตายไปหรือเปล่าครับเป็นแก๊กที่ลงไปนอนยิ้ม1ตัวแล้วเป็นฝั่งผมที่เก็บไปถึง2ตัวครับ ก็เอาไปดีครับก็ยังไม่มีอะไรมากครับโอ้โหนาทีตอนนี้นาทีที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย นาทีที่5กว่าๆครับแม่ไม่รู้จะได้ป้อมบนไหมครับแต่แวนก็พยายามซอยฟรีอีสปอร์ตไปก่อนนะ เกมมันค่อนข้างแบบ เล่นง่ายอะนะและเรียบร้อยครับเป็นป้อมบนที่แหกเป็นที่เรียบร้อยครับ ยังไงครับต้องสลับหรือเปล่าครับ ผมก็จะขี่แวนไปเรื่อยๆนะแบบ ขี่ไปก่อนอะมันไม่รู้จะขี่ตัวอะไรอะเพราะว่าคิวเลนแกก็ต้องฟาร์มแกก็ต้องแบบหาเงินอะมันไม่ได้ง่ายๆไง มันแบบเข้าง่ายอาจจะออกจากไรยังไงครับพี่หมีพี่หมีไม่กล้าเห็นไหมครับก็ต้องวิ่งเข้าป้อมครับช็อตเมื่อกี้พอ ลิปโป้เปิด ulti ไปเนี่ยก็ถึงกับต้องวิ่งครับและยังไงครับและหนึ่งโหเป็นพี่ยอนครับพยายามจะซอยฟรีป้อมอีสปอร์ตครับแต่โหไม่น่าจะรอดครับป้อมบนครับแล้วพยายามจะเล่นต่อครับและยังไงครับแหมเคลียร์ creep ไปครับและเรียบร้อยครับแลกกันไปครับป้อมบนครับ โอ้แต่ก็ยังไม่มีใครขึ้นมาช่วยครับไปออกันอยู่ด้านล่างหมดเลยครับ โหแต่ฝั่งเขานะพี่หมีก็ตายไปเช่นกันนะแล้วพี่แวนก็ลงมาเคลียร์กลางต่อเลยครับแหมกะดันกลางครับยังไงดี และยังไงโหมาเจอมาแกงก้าก็ยังไม่มีอะไรมาก ฟาร์มอะไรกันไปก่อน จังหวะนี้เคลียร์ creep ได้ก็ต้องเคลียร์ครับ เร่งเคลียร์อะไรกันไปก่อนครับมันก็ไม่มีอะไรมากเนาะแต่โหตรงด้านล่างครับเป็นพี่หมีที่เก็บตูเลนไปได้ครับ แหมพยายามจะบวก fight กัน ยับยับครับแต่แหวนก็ยังไม่สลับนะ ก็เคลียร์บนต่อครับจังหวะนี้เคลียร์ได้ก็เคลียร์ไปก่อนครับแต่ป้อมล่างป้อมกลางครับโหเหมือนจะโดนนะ เหมือนจะยอนจะซอยฟรีสปอร์ตครับแล้วยังไงคิวเลนก็โดดขี่หัวยอนนี้จะตายไหมครับโอ้โหแต่ก็ยังไม่ตายครับแม่ damage ยังไม่จัดพอครับเนี่ยแหละครับถึงบอกว่า คิวเลนเนี่ยคือเอ้ยไม่ใช่คิวเลนพูดผิดครับเอเลนครับเอเลนเนี่ยมันต้องค่อนข้างพึ่งของครับ คือเข้าไปล้วงก็ล้วงลำบากนะแล้วเกมเนี้ยคือฝั่งเขามีด้วงด้วย ตัวล้วงค่อนข้างแบบ ล้วงค่อนข้างง่ายอ้าวแล้วยังไงครับมาเกงก้าครับอย่างนี้จะโดนไหมครับแล้วมาเกงก้าพยายามจะใส่แหวนเรื่อยๆครับแต่แหวนก็พยายามจะ เล่นกับมาเกงก้าแล้วซอยฟรีสปอร์ตไปก่อนครับแม่นิดนึงครับแล้วเป็นแหวนที่ตายไปครับโอ้โห damage ค่อนข้างรุนแรงครับมาเกงก้าเนี่ยอันตรายนะและยังไงครับผมก็ช่วยไม่ได้เลยเพราะ damage แกก็ยังไม่พอไง แล้วลิโป้โหแล้วโดนเป็นฝั่งเขานะที่ถ่ายป้อมรัวๆนะ อะไรนะ น้ำเพราะเลนนะ คืออะไรอะครับผมไม่เข้าใจครับ ดูเลนด้วยโอเคครับจริงๆก็ต้องดูเลนด้วยนะ ยังไงครับพยายามจะไล่ไปเลยครับจังหวะนี้อ้าวแล้วผมนั้นหลุดใช้ยังไงเนี่ยแล้วขี่มาเป็นตูเลนครับก็ต้องขี่ไปก่อนนะและยังไงครับเช็คไปก่อน1ทีครับและเรียบร้อยครับเป็นตูเลนที่เก็บยอนไปได้ครับและคิกเนี่ยก็เข้ามาอย่างนี้จะมีปัญหาไหมครับแล้วพยายามจะเล่นครับลิโป้พยายามจะหวดฟรีสปอร์ตและยังไงครับนิดนึงครับโอ้โหรอดไปได้ครับแม่แล้วเป็นผมอ้าวหลุดมาตอนไหนก็ไม่รู้ครับแล้วโดนดูดด้วยจังหวะนี้ครับยังไงครับและเอเลนพยายามจะวิ่งเข้ามาแล้วผมก็กระโดดขี่หัวเอเลนไปครับแต่ตรงกลางครับเป็นยอนและแวนที่เจอกันอยู่ครับแม่คู่ปรับครับและยังไงครับเอเลนต้องถอยออกมาก่อนนะครับโอ้โหแล้วแวนขึ้นมาซับให้แล้วอ่ะ ป้อมเขาแตกไปถึงไปแค่ป้อมเดียวนะแต่ป้อมฝั่งผมแตกไปถึง3นะ ยังไงอ่ะป่าเอาหน่อยครับ ป่าเอาหน่อยป่าเอาหน่อย คือต้องเข้าใจครับว่าตัวเอเลนนะมันต้องพึ่งของจริงนะแล้วดูแบบเงินแกก็ยังไม่ค่อยเยอะนะ จะเข้าไป fight ไปอะไรเงี้ยมันก็ค่อนข้างเล่นลำบากนะมันก็แบบคิวใครไม่ได้ต้องรอจังหวะที่แบบว่าเลือดน้อยจริงๆแล้วเข้าไปเล่นผมว่าค่อนข้างโอเคนะเอเลนนะ แต่อย่างนี้ก็จะมาขี่แวนต่อครับและยังไงครับแม่ลอยมาอยู่บนหัวแวนเลยครับ นี่ก็ดูเลนหน่อย นะครับ ก็ใจเย็นครับแม่ โหแล้ว Abyssal Dragon ไม่ใช่ครับเป็น Dark Slayer ตัวแรกที่ ตายไปครับ และยังไงครับโหโดนเรื่อยๆครับเนี่ยครับคือมันช่วยได้ค่อนข้างดีนะสำหรับเอาตัว Aya มาครับเนี่ยแล้วจังหวะนี้ผมต้องโดดเข้าไปช่วยเพื่อนนะไปขี่หัวเพื่อนต่อนะ แล้วยังไงเอเลนต้องถอยออกมาครับ จังหวะที่แวนลงไปเติมเลือดแต่ผมก็จะสลับมาขี่เอเลนนะ ก็ ช็อตเมื่อกี้นะถ้าผมไม่ได้ขี่แวนนะแวนตายแน่นอนครับ ที่ว่า ด้วงพยายามเล่นนะครับยังไงครับและยังไงครับตูเลนพยายามจะไล่ด้วงไปครับแต่ตรงด้านกลางครับก็พยายามจะบวกครับโหแล้วไม่น่ารอดครับเกมนี้ผมว่าจบเท่านี้แน่นอนไม่น่ารอดดูทรงละและยังไงครับแหม่ลงไปใส่อันตีแล้วพยายามเล่นโอ้โหแล้วเป็นฝั่งผมครับที่พยายามจะดูดไม่ใช่ครับเป็นฝั่งเขาที่พยายามจะดูดแล้วเป็นฝั่งผมที่เก็บไปถึง3ตัวลงไปนอนยิ้มกับรากมะม่วงครับโอ้โหเนี่ยครับเป็นช็อตที่เกมพลิกครับเอเลนเปิดค่อนข้างสวยครับแม่โดนไปถึง3ตัวครับและยังไงครับมาเกงก้าครับอย่างนี้ครับโอ้โหและต้องวิ่งไล่ไปเลยครับและด้วงพยายามจะเข้ามาแต่ก็ไม่กล้าเข้าครับและยังไงกระโดดทุบขีไป1ทีครับโอ้โห เคลียร์ไม่ได้เลยครับ และยังไงครับริปโป้ครับ โหริปโป้ยืนนิ่งอย่างนี้นะอาการทรงไม่ค่อยดีเลยครับ แม่ แล้วเป็นฟังผมตกใจครับคิดว่าหลุดแต่ก็ยังไม่หลุดครับแม่ตกใจหมดเลยครับคิดว่าริปโป้จะแบบไปซะแล้ว มาเกงก้าครับที่อยู่กับทางริปโป้โหแล้วคลิปดันอย่างนี้ยังไงครับจริงๆน่าจะหวดป้อมต่อนะ แต่แกก็ไม่หวดนะก็ไม่เป็นไร วิ่งกลับบ้านไปก่อน รอดูจังหวะครับโหแต่ตรงกลางครับแม่วิ่งมาแล้วมาจะเอกันแล้วและเป็นฝั่งเราครับที่เก็บแก๊กไปได้ครับแม่มาไม่ทันครับช้าไปนิดนึง และยังไงครับแม่พุ่งเข้าไปอย่างนี้และยังไงครับพยายามจะตีไปก่อนครับพยายามจะใส่ไปเลยครับโหและเรียบร้อยครับแม่ เป็นเอเลนครับที่เก็บมาเกงก้าแต่ฝั่งเราก็เสียไปถึง2ตัวเช่นกันครับโอ้โห จากทางด้านบนครับแม่พี่หมีครับ แกก็เล่นแกก็เหมือนแบบวิ่งอ้อมเอายังไงดีอ้าวและยังไงครับเป็นพี่หมีครับผมพยายามจะล้างให้เพื่อนไปก่อนแล้วเป็นพี่หมีที่ตายไปครับโหแต่เอเลนก็พยายามจะเล่นต่อและเรียบร้อยครับเป็นพี่หมีและด้วงครับที่ตายไปครับ 2 ตัวนะค่อนข้างแบบ ดูเด็ดเผ็ดมันนะ นาทีตอนนี้ที่นาทีที่11นะสกอร์ก็อยู่ที่17-14นะค่อนข้างเยอะอยู่นะ ผมก็ฆ่าใครไม่ได้เลย ไม่รู้จะลงคลิปอะไรแล้วอ่ะแบบไม่รู้จะเอาตัวอะไรมาซับแล้วอ่ะ ก็นั่นแหละครับและโอ้โหด้านล่างครับเราโดนกดยับยับเลยนะแต่สกอร์เราก็นำนะ และยังไงครับใส่ไป1ทีครับแม่พยายามจะเล่นต่อครับและเรียบร้อยครับเป็นยอนเทพเจ้ายอนที่ตายไปครับแม่แต่แกก็ตายไปเช่นกันครับและพี่ด้วงก็ต้องวิ่งหนีออกไปครับ โอ้โหเนี่ยครับและ buff เป็นของเราครับและเป็นเอเลนที่ตายไปครับโหไม้แกงก้าค่อนข้างแรงนะ เนี่ยนะผมก็ต้องวิ่งไปขี่ลิปโป้ให้ต่อนะยังไงลิปโป้จะรอดไหมแล้วขี่ไปก่อนครับแม่เขาไปซับให้เพื่อนก่อนแล้วเป็นเอเลนที่บอกเอาหน่อยเอาหน่อย เอาดิเอาหน่อยก็เอาดิโอ้โหแล้วฟังเขาแบบดันรัวๆเลย จะจบได้ไหมเนี่ยและยังไงเนี่ยครับคือเห็นไหมครับพี่หมีครับพี่หมียังไงก็สู้ลิปโป้ไม่ได้นะแล้วยังไงโอ้โหเป็นผมที่เด้งออกมาครับจังหวะนี้ก็ต้องขี่แวนต่อเลยนะ สู้ไม่ได้ค่อยรอรวมครับจริงๆแล้วแบบ หมีกับลิปโป้เนี่ยเห็นไหมอย่างที่ผมบอกเลยคือมัน ยังไงครับดูดไปมันในเนี่ยครับคือตัว ulti ของทางลิปโป้มันดูดเลือดไงแต่หมีก็คือมันเป็น damage ที่แบบว่าตีไปกิ้งไปตีไปกิ้งไปเนี่ยถ้าเป็นเล่นกับ carry ผมว่าโอเคนะแต่ถ้ามาเจอกับลิปโป้เนี่ย หมีสู้ไม่ได้แน่นอนครับผมว่าตัวที่แก้ทางลิปโป้ได้น่าจะเป็นคิวก่อนนะค่อนข้างโอเคนะคิวก่อนอะ ค่อนข้างจะแบบว่าผมว่ามันแบบดูดันดีอะ ถ้าช็อตเมื่อกี้ถ้าผมเป็น off นะผมจะหยิบคิวก่อนมาเล่นกับลิปโป้นะผมว่าสูสีนะดูและยังไงครับ ยังไม่มีอะไรมากครับแล้วพี่แก๊กก็อยู่ในวงรอบนอกครับเกมนี้ผมว่ายังไงก็น่าจะแพ้ไหมไม่แน่ใจ แต่รูปเกมมันมาแบบฝั่งผมนำจริงนะสกอร์อะแต่แบบ ฝั่งเขาดันป้อมจนฝั่งผมนี่โล้นหมดแล้วอะ ป้อมนี่ไม่เหลือแล้วอะ แต่พรุ่งนี้จะลองหยิบมาเป็นอีกนิดนะลองอยากจะเล่นเอาอีกนิดมาซับบ้างไม่เคยเล่นอีกนิดซับเลย ไม่รู้ว่าจะโหดไหมและยังไงครับโอ้โหเราพยายามจะเล่นซอยฟรี support ไปก่อนครับแม่ตีใครไม่ตีเราไปตีแก๊กนะแล้วพยายามจะเล่นต่อครับต่อเนื่องยังไงครับผมก็ buff ก่อให้เลยครับและเรียบร้อยครับเป็นฝั่งเขาที่ตายไปถึง5ตัวครับแต่ creep ก็ยังไม่ดันครับ แม่ เนี่ยครับคือการ set creep ฝั่งเขาค่อนข้างโอเคนะคือแก set creep แบบทุกฝั่งเลยอะทำให้แบบฝั่งผมเนี่ยค่อนข้างเล่นลำบากนะไม่มี creep ดันไม่มีอะไรแต่ตรงกลาง creep ดันเรียบร้อยครับโอ้โหแล้วยังไงครับพยายามจะซอยป้อมกลางฟรี support ไปก่อนครับและเป็นป้อมกลางที่แหกไปแล้วครับก็ดันขึ้นเรื่อยๆเลยครับแม่จังหวะนี้ครับ เป็นฝั่งผมครับที่อยู่ถึง4ตัวครับแม่ฝั่งเขาก็เกิดมาแล้วเช่นกันครับและยังไงพี่ด้วงกระโดดมาอย่างนี้เดี๋ยวหายนะครับและเรียบร้อยครับเป็นด้วงที่หายไปครับแต่ก็ฟื้นขึ้นมาได้เช่นกันครับจังหวะนี้ก็ใส่ไปเรื่อยๆเลยครับและเรียบร้อยครับเป็นคิกแนกที่เก็บด้วงไปได้ครับ ไม่ใช่ครับเป็นตูเรนที่เก็บคิกแนกโอ้ยผมนี่สับสนแล้วตื่นแต่เช้าไง และยังไงครับแม่แล้ว creep ดันกลางอย่างนี้ครับฝั่งเขาตายไปถึง 1ตัวครับโหแต่ฝั่งเราก็อยู่กันเยอะแต่ก็ไม่รวมนะ ยังไงครับก็เคลียร์ล้างเลนอะไรกันไปก่อนครับตรงนี้ก็มา เล่นกับงูดินเจ้าที่ต่อเลยครับ ยังไงดี โอ้โหแล้วแก๊กมาอย่างนี้กระชากทางหูแวนไป1ทีครับแล้วใส่ไปเลยจังหวะนี้แวนใส่ไปเลยแล้วผมต้องบวกเกาะให้แวนครับ โหแล้วโดนดูเรื่อยๆครับจังหวะนี้ครับเป็นตูเลนที่เก็บแก๊กไปได้ครับแต่ก็ยังซอยฟรีสปอร์ตไปก่อนแล้วพี่หมีวิ่งมากระโดดเข้ามาอย่างนี้ยังไงครับพยายามจะซอยแล้วเป็นแวนที่ double kill กับทางหมีไปได้ครับโอ้โหแต่ด้านบนครับแอบเห็นลิปโป้นะพยายามจะเนียนป้อมครับแล้วเป็นฝั่งเขาที่ตายไปถึง3ตัวครับ ดูเด็ดเผ็ดมันครับยังไงครับพยายามจะซอยฟรีสปอร์ตไปก่อนครับและเทพเจ้าย้อนนิดนึงครับและยังไงโห flicker ไปยิงตูเลนครับ แหม่ flicker มาก็ตายไปดีครับโหแล้วเป็นฝั่งเขาที่ตายไปถึง4ตัวครับและยังไงครับคลิกแนกจังหวะนี้ก็เล่นได้ก็ต้องรีบเล่นครับโหแล้วซอยป้อมฟรีสปอร์ตไปครับเรียบร้อยครับกลางแตกเป็นที่เรียบร้อยครับแต่ด้านบนยังไงจริงๆจบได้นะ จริงๆช็อตเนี้ยจบได้เลยเพราะว่า creep มันดันแล้วอ่ะแต่เพื่อนไม่จบนะผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะมาเอา Dark Slayer ก็ดีครับถือว่าปลอดภัยดีนะคิดความรอบคอบอ้าวแต่ไม่เอา Dark ด้วยยังไงครับโอ้โหเพื่อนบอกจะเล่น3ทางอย่างเดียวเลยครับแม่3ทางก็3ทางอ้าวเกมยืดไปอีก ยังไงครับพี่แวนถอยมาตั้งหลักคิดทบทวนอยู่พังครับแล้ววิ่งกลับไปครับโอเคครับคิดทบทวนแล้วครับโอเคครับว่าเราจะต้องเอางูดินเจ้าที่ครับแล้วปล่อยให้เขาเกิดมาแล้วค่อยมาเอางูดินเจ้าที่ครับผมก็ยังไงเนี่ยตีนี้ยังไงเนี่ย เล่นเรื่องยากให้เป็นเรื่องง่ายครับ และยังไงก็พยายามจะเข้าไปตีอีซัพพอร์ตไปก่อนครับโอ้โหและเป็นแวนครับที่พยายามจะซอยทางงูดินเจ้าที่ครับแต่งูดินเจ้าที่ค่อนข้างแรงครับโอ้โหแต่ด้านบนครับเป็นตัวอะไรครับโดนลุมเละเลยครับ แหม่เป็นเอเลนที่โดนลุมครับ 2-3 ตัวครับแล้วเป็นยอนที่เก็บลิปโป้ไปได้ครับแม่และยังไงพี่แวนกูจะไหวไหมเนี่ย ไหวครับ แล้วก็ต้องลงกลับมาครับแล้วเป็นฝั่งเขาที่ตายไปถึง2ตัวแล้วฝั่งผมก็ตายไปถึง2ตัวเช่นกันครับแม่แล้ว creep ดันบนเป็นที่เรียบร้อยเนี่ยทำไมไม่กลับมาเคลียร์ไปไล่เขาทำไมเอเลน โอ้ย โอ้โห แม่เนี่ยแล้วพอไปก็เจอตอเนี่ยแล้วยังไงนะจะรอดไหมน่ะ ไม่เข้าใจคิดอะไรกันอยู่ โอ้โหและยังไงครับโดนซอยฟรีสปอร์ตเอเลนครับพยายามจะเล่นแล้วเป็นเอเลนที่เก็บแก๊กไปได้ครับและเทพเจ้ายอนก็พยายามจะไล่เอเลนนะ เอาเข้าไป แล้วโดนสะกิดไม้จิ้มฟันสะกิดติ่งไปนิดนึงครับแม่และยังไงครับแม่พี่ยอนก็โดนซอยฟรีสปอร์ตแล้วเรียบร้อยเห็นไหม น่ะผมก็ไม่เข้าใจแทนที่จะลงกลับมาดัน creep นะ ดัน creep ให้สูงหรืออะไรแล้วเป็นเอเลนครับที่เก็บยอนไป อะไรของมันวะเนี่ยมันมีเกาะเกินไง เอาเข้าไปงงไปหมดแล้วเนี่ยผมนี่โอ้โหเล่นไปงงไปเนี่ย ยังไงเนี่ยลงมาเคลียร์ creep ดิแล้วลงมาไม่เคลียร์ creep ด้วยครับ เอาดีเอาเข้าไปเป็นเกมที่งงมากครับและยังไงครับก็ตี creep ตีเลยไปก่อนครับลุม ลุมลุมลุมครับเอาดิเอาลุมก็ลุม จังหวะนี้ก็ดักพุ่งครับแหมก็ดักไว้ก่อนนะเคลียร์ creep ได้ก็เคลียร์ไปครับพยายามตัด creep สูงนะ ให้ creep มันเดินเราจะได้เล่นกันได้ครับไม่งั้นก็ไม่จบครับเกมค่อนข้างยืดเยื้อแล้วนะนาทีที่18แล้วไม่จบสักที ยังไงครับพี่แก๊กครับ5-5ครับไม่ใช่1-1ฝั่งนั้นก็พูดดีนะ5-5ครับไม่ใช่1-1ยังไงครับแม่แต่ด้านบนครับ creep เซตมาแล้ว พอเซตมาอย่างนี้ก็น่าจะเล่นได้อยู่นะ อ้าวแล้วค้างไป1ทีอ้าวแล้วยังไงครับแม่ต้องกดล้างให้เพื่อนเลยครับจังหวะนี้เขาไปหวดต่อครับโหแล้วแวนพยายามจะเปิด ulti แล้วซอยฟรี support ไปก่อนครับพยายามจะเล่นไปครับแต่ก็ไม่ซอยป้อมนะ แตกเป็นที่เรียบร้อยครับแม่แล้วเป็นฝั่งเขาที่ตายไปถึง2ตัวฝั่งผมก็ตายไป2ตัวเช่นกันนะ แล้วไงครับซอยฟรีซอย creep ซอยฟรี support ไปก่อนโหแล้วด้วงพยายามจะโดดเข้ามาแล้วลงไปนอนยิ้มครับแต่ก็ยังมีเกาะเกิดครับแล้วแก๊กพยายามจะดูครับแต่จังหวะนี้ก็เล่นได้ครับพยายามจะซอยไปก่อนแล้วเป็นพี่แวนที่ลงไปนอนยิ้มครับโอ้โห แต่เมื่อกี้3-1นั่นแหละแล้วยิงไป1ทีครับแม่ ยังไงครับแม่ไม่จบครับเกมไม่จบครับแล้วเป็น ป้อมฝั่งเขาครับที่แตกไปถึง2ป้อมแล้วครับเหลือป้อมเดียวครับ ฝั่งผมเหลือ2นะคือต้นเกมมาค่อนข้างแบบโดนยับยับเลยนะฝั่งเราอะป้อมนี้แบบหายไปเยอะมากเลยแต่สกอร์ตอนนี้คือเรานำห่างมากนะ37-23ในนาทีที่19นะ จังหวะนี้ก็รอนะไปวิ่งไปวิ่งไปก่อน วิ่งเล่นไปก่อนครับแตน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  ยังไงครับ โหแล้วเนี่ยพยายามจะออกันอยู่ละ2-3ตัว4ตัว และเคลียร์ creep เคลียร์อะไรไปก่อนนะเพราะมันยังไม่มีอะไรมากไง โหแล้ว ขี่ไม่ทันครับโหเป็นยังไงครับและเป็นลิปโป้ครับที่เก็บมาเกนก้าไปครับแต่ลิปโป้ก็เกือบตายเช่นกันโหโดยผมเข้าไป buff ให้แกทันนะ มาขี่อะไรอ่ะ แล้วให้ผมขี่อะไรแล้วยังไงครับพี่ด้วงและ เรียบร้อยครับโหแล้วเป็น ตูเลนที่ตายไปเช่นกันครับแม่แล้วแกกระชากผมมาอย่างนี้โอ้โหไม่น่าจะรอดนะแล้วยังไงครับแม่เล่นต่อครับแล้วพยายามจะขี่ทางคิวเลนเอเลนต่อเลยครับแม่ซอยฟรี support ไปก่อนและเรียบร้อยครับเป็น double kill จากทางเอเลนครับแม่ป้อมบนก็ไม่น่าจะรอดนะฝั่งเขาตายไปถึง4ตัวฝั่งผมตายไปแค่ตัวเดียวเองนะ และยังไงครับพี่หมีครับแม่ต้องวิ่งออกมาแล้วเป็นเอเลนที่ตายไปครับแต่ก็มีกอเกิดครับผมพยายามจะซอยฟรี support และยังไงครับหนีออกมาได้ก่อนครับกับทางเอเลนครับจังหวะนี้จบได้ต้องรีบจบแล้วครับไม่น่ารอนะ และ creep ดันสูงแล้วอะ ไป เพื่อน แม่ วิ่งเล่นกันอยู่คิดว่าอยู่ในทุ่งลาเวนเดอร์หรือยังไงนะแม่วิ่งไปก่อนเร็ว ไปจบให้มันจบๆไปเลย นิดเดียวเองแล้ว creep ดันอย่างนี้ครับโหแล้วยังไงครับซอยฟรีป้อมซอยฟรี support ไปก่อนครับและไม่น่าจะมีปัญหาเรียบร้อยครับจบเกมเป็นที่เรียบร้อยครับโหเกมมันโคตรตึงเลยเกมเนี้ย ยังไงก็ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยครับสำหรับการเล่นครั้งนี้ก็ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
With your smile, now the sunshine brings the light. Fill me out with a flame. I will let you in this game. Take me out when I'm down. 'Cause with you I'm safe and sound, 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 safe and sound.